มื้อนี้มาตามความฝันแม่ไพโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่ามีพ่อชายผู้หนึ่งผู้ดำดำขี่รถเก๋งมาผู้บักใหญ่เพิ่นว่าอื้อเขียนเลขให้เพิ่นสองห้าเก้าเพิ่นว่าเอาให้มันได้เด้อว่าจั่งซี้ล่ะยายไพว่าบัดนี้ก็เลยเอาไปเสี่ยงยามมื้อคืนมาฝันว่าไปก่นกบมีแต่โพงบักใหญ่กบเต็มอยู่ จับเอาจั่งใดก็บ่หมดเพิ่นว่า จับบัดใดก็บ่หมดเหลียวลงไปก็เต็มโพงเต็มรูอยู่ จับเอาจับเอา จับเท่าใดก็บ่หมดผู้เอามาให้เพิ่นว่าเอาให้มันได้เว้ยเพิ่นว่าฝันดีพี่น้องเอ้ยเอาเลขไปเสี่ยงแล้วฝันว่าได้จับกบหมดคืนเอ้าจะเป็นแบบใดความฝันแม่ไพลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่ไพ่ครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้หมารวยมาตามแม่ไพ่โค้งสุดท้ายเด้อนะครับแม่ไพ่นี่เขามาแล้วสองงวดซ้อนนะครับงวดแรกเรารู้สึกว่าเราให้แปดแปดกับศูนย์หกเนาะงวดสองมาศูนย์เก้าเข้าอีกนะครับ เป็นสองงวดซ้อนแล้วเด้อนะครับสำหรับแม่ไพ่นะครับงวดล่าสุดเพิ่นให้หนึ่งเก้าศูนย์เนาะหมารวยวงให้คักเนี่ยนะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะนะครับ อืมเอานะครับไปโชคให้มานำแม่ไพ่เบิ่งดูครับ
คนก็มาถามดีดีเดะ
เขาคักคักเนาะเรียกแม่ไพ่เนาะนะครับ อืม
คนคนมาถามข้อยดีดี
FC เพิ่นเบิ่งสิล่ะยาย
คนฝันแม่นเนาะ เขาก็อยากถาม
บ่บ้านเรานั่นแหม
เด้บอกเขา
ติ
มาถามข้อยดีดี
เขาเจ้าเบิ่งในช่องสิล่ะ
เออเขาเห็นอั่น
อืม
ลงใน
ยายก็บอกเขาว่าถามนำทางช่องโลด
ก็บอกว่าเบิ่งในช่อง
บอกเขาเบิ่งในนี่
อืมครับ
แพงอั่นเขาเจ้าว่าให้ข้อยว่าอั่นแพงไว้เฮ็ดหยัง อั่นไปฮักแต่อั่น FC FC เจ้าแท้อั่นบัดยามเจ้าตายผู้ใดหาว่าโอ๊ยอย่าวาจั่งซั้นเด้อซั้นดอก
อืม
เออมันมันเป็นความฝันผู้ใดสิแม่นบ่แม่นว่าซั้น
เพราะไงผู้ใดอยากได้แม่ไพ่บ่ต้องไปถามหยังมาเอาในช่อง เบิ่งในช่องเอา
มาถามข้อยวุ่นๆอยู่ข้อยละงึดคัก
เพราะว่ามันสิเคลื่อนเฮาเว้าหลายเนาะเอาลงในช่องนี่ล่ะ
ไปย่างไปไสคนก็ถามถามอีหลีเดะยาย
ติ
เอา
เบิ่งในอันนี้เอา
นะครับแม่ไพ่
อือ
คือได้ยินข่าวว่าแม่ไพ่ได้เลขเป็นตัวถึงวันนี้
เป็นโต
แล้วเอาไปเสี่ยง
ไปเสี่ยง
ก็ได้บักหลายอีกคือกัน
ได้กบบักหลายบาดนี้
เอาเว้าเว้าฟันได้ว่าได้ตัวใด
ก็ได้529นี่ เต็มเต็มเลย เห็นคักเห็นแหน่บัดนี้อั่นผู้เอามาเอาให้นั่นก็เลยสิบอกว่าทะเบียนรถก็มีมันแฮ่งปวดเหี่ยว ปวดเหี่ยวแล้วลุกไปเหี่ยวอีหลีก็ปวดอีหลีล่ะนี่มานอนก็บ่หลับบัดแหม
มันเลยมันเลยบ่ต่อเนื่องติ
แล้วบัดตอนนี้เห็นทะเบียนรถเนี่ยสิหลายอยู่ แต่ว่าปวดเหี่ยวแรงเลยลุก
เอายาย เดี๋ยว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 ได้ยาย
ปวดอีหลีเลย
ยายฝันว่าผู้ชายติผู้ใดมาให้
ผู้ชายผู้บักใหญ่ดำครึ้มลืมอยู่จักผู้ใด
ติแม่
ขี่รถเก๋งมาอย่างดีเดะจอดรถมาดังอึกรถเก๋งคันนั้นแป๊ะๆจั่งซี้ล่ะนี่รถเก๋งน้อย
เตียงคืออยู่ในลูก
นั่นคันจั่งซั้นอือรถแท็กซี่ธรรมดาเรานั่นบ่
ครับ
นั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้นล่ะ
คนตัวดำบ่แม่
ฮะ
ผู้ดำผู้ไงบ่
ผู้ดำครึ้มลืมบักใหญ่นุ่งเสื้อดำซ้ำเดะ
เป็นตา
เพิ่นบอกแม่ว่าจั่งใด
หน้าร้ายซ้ำเดะเป็นตาย้าน
เด้
ติน่าเป็นตาย้าน
เออเป็นตาย้านเฮ็ดตึงยึงอยู่ ลงมาน่ะเป็นปื้อวื้ออยู่เอานี่เลขเพิ่นนะเอาให้มันได้เด้อว่าจั่งซี้ล่ะ
ติ เอามันได้
ก็เลยเออก็มันมันคือถูกแต่ซั้นดอกว่าก็มักอยู่แหล้วซั้นดอกคันมักก็เบิ่งนั่น529นั่น อันหนึ่งหนึ่งน่ะก็อยากได้ก็เอาบัดนี้คันอยากได้เรียกรถนั่นว่าซั่นว่าแต่ว่าก็เลยไปปวดเหี่ยวฝันบ่ได้โดนหยังเม็ดแหมปวดเหี่ยวให้เมียคือก็ปวดเหี่ยวอีหลีก็ลุกไปเหี่ยวนอนก็บ่หลับทั้งเป็นตาย้านเท่านั้นผู้มาให้เลขหน้าให้หน้าแดงจึ่งครึ่งอยู่ผู้บักใหญ่อ้วน
อืม อืม ครับ
มันใส่เสื้อดำ
คือยายไปซีบอกยายเล่นมาในฝันน่ะ
เออเพิ่นเอาให้เลยเพิ่นเอาใส่กระดาษให้เลยนี่เพิ่นเพิ่นเอามาพร้อม
ที่ ยายเห็นตัวใดเนี่ย
เห็นตัวนี้แหละที่แรกก็เห็นมันก็เรียกมาจั่งซี้เนาะมันบ่เรียงจั่งซี้เด้บ่แต่กี้มันเรียงจั่งซี้เห็นบ่เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นเอาเฮ็ดเขียนลงมาเลยทีนี้ที่แรกหนึ่งสามตัวบัดนี้
เออ อืมอืม
มันหนึ่งตัวหนึ่งเพิ่นมันลืบออกยังไปไสบัดมันอันนี้นั่นเห็นคักนี่นี่สามตัวนี่ป๊าดที่โซ่ซั่นดอกตัวบักใหญ่พุ่นเด้
ตัว สามตัวเห็นข้างนี่เห็นตัวใดยาย
เห็นหาสองสองเก้านี่
ห้าสองเก้าเนาะ
อือกับสองตัวนี่นี่
สองตัวอีกตัวหนึ่งตัวใดยาย
ก็จังว่าได้เขียนไว้เลยเมียขึ้น
บ่บ่สองตัวอีกตัวหนึ่งตัวใด
นี่ล่ะหาเก้านี่
อืมว่าไงว่ายายเห็นเลขอยู่สามคู่
สามตัวนี่นี่ชัดเจนนี่
มี หนึ่งหนึ่งเนาะ
นี่ แมน
แล้วก็หาสองเก้า
แมน
แล้วก็หาเก้ามันบ่
หาเก้านี่
อืมเอาแมวให้เขียนไว้ตื่นตรงนั้นฝากเขียนเด้อนะครับ
เป็น เป็นตาย้านคักพุ่นเด้
เดี๋ยวเสียเบิ่งเนาะพูดแล้วมาให้เป็นตะยันใช่ไหม
เป็นตาย้านตาย้าน
วันนี้แม่เลยเขียนไว้
เลยเขียนไว้ไปเหี่ยวน่ะไปเหี่ยวแล้วมาเขียนไว้เลยดิ
อืม
ย้านลืม
บ่เหี่ยวย้านลืม
นี่นี่เพิ่นเขียนไว้เด้อพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ
คันแม่นอันได้ทะเบียนรถนี่สิเจ๋วไปเลยไป
ทะเบียนรถนี่จำบ่ได้เลยบ่แม่
เลาปวดเหี่ยวก่อนว่าติ
บ่เพราะว่ามันปวดเหี่ยวแรง
เป็นเรื่องก่อนเนาะ
ให้เมียขึ้นแล้วไปเหี่ยวก็แม่นอีหลี
ครับ
นอนก็บ่หลับย้านเลยบัด
เอ้าแม่ไผคือว่าแม่ได้แล้วเรื่องมาเสียงเสียงมื้อใดเนี่ย
ฮะ
เสียงมื้อใดเลย
เสี่ยงเมื่อคืนนี่
เอาเว้าฟังในเรื่องเสียงน่ะ
เสี่ยงเมื่อคืนนี่ฝันว่าไปกลกบฮู้ไปแปรจั่งซี้ล่ะอยู่งานนาใหญ่ๆก็เลยกลต้านออกไปต้าน
ครับ
เป็นโพงบักใหญ่บัดนี้ว่าแม่นโพงงูแล้วส่องบ่เห็นตากบแล้วม่องๆแม่งๆอยู่ก็เลยเอามือไปปาดกบตัวนี้มันฮู้กบอีหลีเว้ากันสองคนนะแม่ยิงกบอีหลีตัวนี้ว่าซั่นว่าเอาออกมาไสก็บ่เบิด
ค่ะ
มันมันเต็งกันอยู่ในหั้น
มันหลาย
อืม
มันหลายอั้นกันบักกอกอยู่
โอ้ฝันดีจัง
ยายจับมาได้ก็เบิดบ่เป็นติ
เบิดก็บ่เป็นเอาซะมันหลายแต่พะนะผู้ผู้อยู่นำกันนี่กำออกมาดึงให้ดึงแอวกบออกมา
ฝันดีเนาะ
ดึงแอวมันพุ่นเด้
อืม
อืม
เพราะว่าย้านบ่ได้
ห้าเก้าคะเนาะ
อื้อกำบักแน่นพุ่นแหล้วย้านมันหลุด มันสิหลุดมือตัวหนึ่งก็เต้นตัวหนึ่งสิเต้นออกมาฮอดปากขุมอันนี้สิเซาเพตัวหนึ่งมันเต้นออกมาฮอดปากขุม
มันหลาย
ผู้นี้ก็ยังสิกำเอาเออ
จักสิเอาตัวใดติหลายหลาย
จักสิเอาตัวใดมันหลาย
เออ ฝันดี
คนคนให้ผู้นี้ล่ะ
ติ
เอาใส่ผู้นี้เป็น
ผู้ใดไปกับผู้ใด
คู่คู่น้อยเดียวกัน
ยายไป
จักบ่รู้จัก
ไปจักกันบ่แต่ว่าได้ใส่กูใส่หยังไว้อยู่บ่
แม่น แม่น
อืม
ข้อยชอบเป็นอีหลีเดะแล้วข้อยเป็นอิหยัง
งวดก่อนงวดงวดจำ
คันคนถามข้อยหลายหลายข้อยเป็นเด็ดๆดาวๆ
ติ
อืมเอานะครับ
อีหลีจ้ะ
FC ผู้ใดเห็นทางช่องก็พยายามติดตามในช่องดีกว่าเนาะยายเราบ่
ข้อยเป็นในตัว
ค่ะ
สะดวกเว้า
ข้อยตั่ว
แม่นอยู่เนาะ
นะครับเพิ่นตื่นเพิ่นย้านคนถามหลายนะครับ
บอกเขาเจ้าเบิ่งในช่องแหล้วเนาะ
คันคน
เบิ่งในช่องเด้อนะครับ
เออข้อยว่าบอกเบิ่งในช่อง
ถามอื้อเบิ่งเอาว่า
คันคนถามข้อยคักคักคันข้อยบอกคนคักคักข้อยก็เป็นเด็ดๆดาวๆเดะ
อืม
ติ มันเป็นหยังล่ะเป็นจั่ง
อีหลีเด้อข้อยเป็นในตัวข้อย
เอาแม่ให้ให้ซอยจักหน่อยนะ
หยัง
โอ้สิว่าสอยหยังเฮือหันนี่ลืมเนาะลืมเลยลืมเลย
ลืมแล้ว ว่าสิสออันใด
อืมอืม
ข้อยเป็นในตัวข้อย
โอ้แม่เอามาเสียงนี่ ไปสองคนแมันวะ
สองคนกับแม่ยิงแต่ว่าแม่ยิงก็จักว่าแม่ยิงใดดอก
ผู้ใด
จักแม่นผู้ใดว่าติ
ถือเสียมไปนำกันนั่นล่ะเสียมดวงเดียวกับครูเดียวไปนำกันนั่นล่ะสิไปหาอั่นคนนี้กับปูว่ามื้อรุ่นเฮามาอีกเนาะอันอีฮู้หลายปานนี้พะนะ
อืม อืม
มื้อนี้มันค่ำแล้วว่าจั่งซี้ล่ะกูในความฝันเดะนี่
ครับ แม่ไพ่อายุเท่าไหร่
ฮะ
แม่ไพ่อายุเท่าไหร่
ห้าเก้าโอ้เก้าเก้าหก
ฮะ เก้าหกเนาะ
แม่น
เต็มไปเนี่ย
เต็ม
อย่าว่าหกเก้าแหน่เก้าหกแล้ววะ
เออ
หกเก้าเห็นบ่
เออเออเออ
เก้าหกก็สิหลาย
อืมแม่ไพ่อายุหกสิบเก้า
เออหกสิบเก้า
อืมหกสิบเก้า
เกิดพศใดแม่
พศเก้าเก้า
พศสองห้าเก้าเก้าเนาะ
แม่น
อืม
สองห้าเก้าเก้า
นะครับ
กบมันก็บักหลายกะด้อแหม
อืมตกลงแม่ไพ่นี่หกสิบเก้าเต็ม
หกสิบเก้าเต็ม
เกิดพศสองสี่เก้าเก้า
พร้อมพญาลีว่ะ
ครับหึ
พญานี่ห้าร้อย
คนเดียวกับพญาลีเลย
ไอ้นี่หาร้อย
บัดใดข้อยลืมเลาเกิดรุ่นเจ้าปีหนึ่งพศสองพันห้าร้อยพะใหญ่
เอาเบิ้งพี่น้องนะครับ เบิ้งเลยแยกตื่นมาได้เขียนไว้เด้อนะครับ
พญานี่ได้ห้าสิบหกสิบแปด
เบิ้งเบิ้งนะครับ ว่าตื่นมาแม่ไพ่เขียนตัวใดไว้เด้อนะครับ
เป็นนิดหน่อย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับสองห้าสองเก้าแล้วเราก็เห็น
หนึ่งตัวหนึ่งมันอยากลืบเด้
ครับ
เลยเหลือสอง
แล้วก็มีหาเก้าเนาะเอาช่วยพนวนหน่อยเตะ
มันเลยเหลือสองตัวติ
เลยเหลือสองตัวหนึ่งหนึ่งนั่น
ช่วยตัวนี้นี่นี่โอ้ย
ก็เลยสงสัยก็เลยเขียนไว้ดอก
เห็นบ่ตัวนี้นี่เออเห็น
อืมนะครับ
ความมั่นใจคือเลขสามตัวนั่น
เอาบัตรนี้แม่ตุ้ยเฮา
อืม
โชว์ตัวบัตรนี้เนาะสอหักแล้วสอ
อืม ความมั่นใจคือคือนี่ล่ะ
อืมอืม
ตัวบักใหญ่ได้เขียนมา
ตัวได้ไหม
ตัวนี้ล่ะ เขียนบักใหญ่เลย
โอ้ หาสองเก้านี่เนาะ
แม่น
เอาเด้อนะครับงวดนี้แม่ไฟฝันดี ฝันว่าคนผู้เบิ่งไงดำเนาะหน้าแดงเนาะ
แม่น
ขี่รถเก๋งมา
ที่รถเก๋งมาอย่างดี
มาให้เลข
ตั้งสิมาให้เลขคักๆเอาให้ได้เด้อเอามาให้คักปานนี้ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมเอาให้ได้เด้อว่าเจ้ เห็นเลขอยู่สามคู่
นี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะ
ครับมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งในสามตัวแต่ว่าหลุดไปตัวหนึ่ง
อืมตัวหนึ่งมันลืบ
แล้วก็เห็นหาสองเก้าชัดเลยเนาะแม่เนาะ
ชัด
ตัวใหญ่กว่าหมู่บ่
แม่น
แล้วก็เห็นหาเก้าเนาะอีกตัวหนึ่ง
แม่นบัดยามปวดเหี่ยวจักมาหับมาหายไปหมดทั้งทั้งคนทั้งรถทั้งหยังเอ
อืมอืม เพิ่นซี่ใส่ทะเบียนรถพร้อมเนาะแม่หังบ่เห็น
อ สิยังบ่เห็นมันปวดเหี่ยว
ครับผมนะครับ
เราตามความจริงเด้อนี่
อ่าพี่น้องนะครับ
อืม
หาสองเก้าหาเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งเด้อนะครับ บาทนี้คนเอาไปเสี่ยงกับฝันดีพี่น้องฝันได้จับเอากบเบิดขึ้นเนาะ
อืม
กดก็เป็นโพงว่าซั่นเป็นโพงไว้แล้วกำเอากำเอา
เป็นโพรงเขียนกันเศร้าเหงาอยู่
นะครับกำได้ก็บ่เบิดน้อยย่ายเนาะ
บ่เบิดมันหลาย
อ่านะครับ
มันจั่งใดมาแข่งกันอยู่นี่แท้ว่าซั่นดอกว่า
เลขเขาแล้วเด้อพี่น้องเนาะฝันแบบนี้เนาะไม่ตุยเนาะ
ป๊าดโธ่ว่าซั่น
ค่ะ
ให้แม่เท่าว่าเอาไปเสี่ยงแล้วได้แบบนี้ ได้แล้วเลขเขาแล้วเด้อนะครับ
ว่าเลขเข้าเพราะว่าเราได้เนาะ
มันสิมีเก้าอีหลีบ่ซั่นดอก
อืม ครับ หมอรวยก็บ่อยากลงให้หลายเด้ให้พี่น้องตัดให้เบิดเด้อนะครับ
คือว่า สองเก้านี่ล่ะวะ
อืมอืมอืมก็อยากให้ตัดเบิดอยู่ธรรมดาก็ตัดสองหาสองเก้านะครับหาเก้าเนาะก็อยากให้ตัดเบิดได้สามตัวเนี่ยพี่น้องก็ลองพิจารณาเอาเด้อนะครับหาสองสองเก้าหาเก้านะครับอืม
แม่น
ก็บ่หลายตัวดอกเนาะอันตัดก็ได้
บ่หลายบ่หลายอยากให้ตัดอยู่
บ่หลายเด้อเลยกวน
เพราะจริงอยากให้ตัดอยู่เด้ความหมายมาเลยนะ
เพราะว่ามันเห็นตัวก็สิบ่หลาย
อืมอืมนะครับ
คันเราฝันน่ะมันสิหลาย
ตัดเอาภายในสามตัวนี้ติ
ตัดตัดในสามตัวนี่แหละเดี๋ยวสีวงหน่อยๆให้ให้พี่น้องพิจารณานิดนึงนะครับเนาะจริงๆไม่อยากให้หลายตัวดอกแต่ว่าก็ลงไว้ซื้อดอกยันพี่น้อง คิดว่าออกห้างคนที่บ่อยากตัดนะ
อืม
แต่ว่าเลขมันงามแหมเลขสามตัวถ้าบ่ตัดก็เสียดายเด้เนี่ยผมว่าเนาะ
งาม
ตัดตัดน้อยๆติ
งามตั่ว
อืมตัดหน่อยเอา
หาหาเก้ากับสองเก้าติ
เออเพราะว่า เพราะว่าหาเก่าเขามีแล้วบ่ต้องตัดนะครับ
เออหาสอง
อืม
หาสองกับสองเก้า
บัดบัดปวดเหี่ยวโอ๊ยปวดเหี่ยวสิลุกไปเหี่ยวก่อนดอกพะนะ ไปหนีลึบไปหมดฮอดคนฮอดรถจักว่าไปไสเบิดฮอดคนฮอดรถฮอดอิหยัง
รัดฝันดีเนาะธรรมดาจังซี่นี่
จักว่ามาหับมาหาจักว่าหายตัวไปไส
ฝันดีแล้วแม่นเสี่ยงแล้วได้เนาะ
ธรรมดานี่
หายตัวก็เป็น
เสี่ยงแล้วได้แหมมันก็ดีจ้ะ
ผู้เขาเจะมาให้แม่ยายไหม
อือ
คันเสี่ยงแล้วได้ถือว่าฝันดีล่ะ
บ่ หายตัวก็เป็นบัดนี้แท้
ครับ
โอ๊ยปวดเหี่ยวพะนะสิลุกไปเหี่ยวก่อนดอกพะนะ
ติ บ่บ่เห็นติ
หายไปเลยบ่เห็น
คนที่ว่ามาน่ะ
แม่นรถก็บ่เห็น เอ้าแปลกอีหลีข้อยว่าจั่งซี้ข้อยก็เลยไปเหี่ยวนอนก็บ่หลับอ้าวเห็นแหน่
ก็ อายุแม่ไพ่หกสิบเก้าปีเด้อนะครับ
ยังคิด
อายุแม่ไพ่เนี่ย
ยังคิดเห็นทะเบียนรถอยู่เดะแต่ว่าหั้นจั่งใดล่ะ
ยังจำบ่ได้เนาะยายเนาะบ่เห็นเล่นบ่
มันบ่เห็นน่ะ
มันมันปวดเหี่ยวแรง
ครับแม่ไพ่หกสิบเก้าปีเกิดพศสองสี่เก้าเก้าเด้อนะครับ
ไปให้เมีย ลึบไปเบิดหาคน
อ่า
ป๊าดกูคือฝันคักฝันแหน่แท้พะนะเว้าให้เจ้าของเดะ
เนาะ ตัวสีใดแม่ตัวตัวเลียง
ฮะ
ตัวเอกสีใด
เลขติ
เขาเขียนให้นะ
มันก็สีนี่ล่ะ
สีน้ำเงินเขานี่เนาะ
แม่น
สีน้ำเงิน
อืมผมจำบ่ผิดว่างวดนั้นแม่ไพ่กับฝันว่าพอมาให้เลข
เออบัดนี้มันคนดำดำใหญ่ๆบ่เว้าเดะ
พอมาให้เลขตอนนั้น ตอนนั้นนี่แยกเอาไปเสี่ยงกัน
แม่น
เอาไปเสี่ยงแล้วได้
อันน้องก็โทรมามาฝันว่าอิอั่นฝันเอื้อยอั่นว่าเอื้อยอั่นเจ้าไปอยู่นำแม่ใหญ่น้อยเอื้อยผู้ตายนั่น
ครับ
แม่นน้องน้องผู้พู้นโทรมาว่าฝันเกี่ยว เจ้าอยู่ดีมีแรงบ่อยู่ดีมีแรงอยู่แหล้วแม่หยังก็ฝันเกี่ยวเจ้าว่าเจ้าไปอยู่นำเอื้อยพะนะข้อยว่าสิบ่พาไปได้เจ้าก็ไปว่าซั้นว่า
อืม
ผู้น้องสาวว่า
เราก็เลยขึ้นนำเนาะ
อืม
เอาบ่เป็นนั่นหรอกครับ
ไปอยู่นำผู้ตายพู้นแหม
อืมอืม
ติ
ต้มเลยนั่นคือนำเอื้อยแต่ว่าเจ้าอยู่ดีมีแรงบ่ก็อยู่ดีมีแรงอยู่แล้วล่ะซั้นดอกว่า
ครับ เอาเป็นตัวอย่างให้ช่วยทีหนึ่งเนาะ
อืม
นะครับ อืม
นี่ล่ะก็เป็นจั่งซี้ล่ะคำฝันก็ต้อมจั่งซี้ล่ะ
โอ้ยฟันเดียพี่น้องเลยนะครับขออนุญาตเด้อนะครับ
อืม
อืม
แล้วท่วมวันศีลซ้ำเด้อมื้อนั้น
เออ ฝันมันสินหน่วยใหญ่
ฝันวันศีล
วันศีลใหญ่
สินใหญ่เนาะ
แม่น
อ่านะครับ
มื้อมื้อมื้อให้เลขนั่น
เอาสรุปนะครับว่างวดนี้นะครับแม่ไพ่ ฝันเห็นผู้ชายนะครับ ผู้บักใหญ่นะครับ
แม่น อืม
อ้วนไหมยาย
อ้วน
ผู้ผู้ชายผู้บักใหญ่อ้วนนะครับ
ใหญ่ตื้อยื้อพู้นแหล้วหน้าแดงฮ้วนๆขี่รถเก๋งมา
ขี่รถเก๋งมานะครับ มาบอกเลขยายเนาะ
นุ่งเสื้อดำอย่างดี
งวดนี้เอาให้ได้เด้อว่าเจ้
วันนี้เอาให้มันได้เด้อคันเอามาให้แล้ว
ครับ
ก็จั่งซี้ล่ะ
เขียนมาให้พร้อมเลยยาย
ไปเหี่ยวแล้วก็เลยเขียนไว้เลย
ครับมันเขียนมาให้มีเลขหนึ่งสามตัวลึบไปตัวหนึ่งก็เลยเหลือสองตัวนะครับ
แม่น แม่น
แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือหาสองเก้าตัวชัดตัวไงนะครับ แล้วก็มีหาเก้าอีกตัวหนึ่งนะครับ
บ่บ่ตัวน้อยดอกเขียนเรียงลงซองอยู่
อืม ครับเมียไพ่ก็เลยว่าเจียวเขาฤาษีทะเบียนรถน้ำเมียไพ่ก็เลยปวดเหี่ยวก็เลยบ่ได้เอา
แต่บ่ได้เอา เขาว่านั่นซี้อยู่เดะ
นะครับ กาวเขาสีพร้อม
เออเดี๋ยวไปเหี่ยวก่อนพะนะเลยสะเดิดสะเดิดก็ปวดเหี่ยวอีหลี
อืมครับวันนี้เมียเลยเขียนไว้
นี่ล่ะนั่นทะเบียนพะนะ
เลยเอามาเสียงเมื่อคืนเนี่ย
แม่น
เสียงเมื่อคืนเนี่ยมาฝันดีฝันได้จับกบบนขึ้นเนาะ
บ่ได้จับกบ
ก้นเข้าไปในโพรงไม่ได้
แม่นก้นเข้าไปอั่นอยู่ตื้นๆเดะ
กำเอา ครับ
เป็นโพรงบักใหญ่ว่านโพรงงู
ครับ
ส่องเบิ่งว่าแม่นตาอั่นกบเดี๋ยวมองแม่งอยู่
อืมครับ ได้ผักหลายกำเอากำเอาเลยทีได้
ว้ายเนี่ยดึงออกมา เอ้าเอาให้เขาฮอดได้ว่าพุ่นเดะ
อืม
เอ้านี่ตัวหนึ่งเพิ่นว่าเบิดไปบ่
อืมอืมนะครับ
บ่ทันเบิดก็ดึงออกมาอีก
ครับผม
ก็เอาให้
ก็เลย
โอ๊ย มันค่ำแล้วว่าซั่นว่ามื้ออื่นมันจั่งมาอีก
เลขที่เอาไปเสี่ยงคือหาสองเก้าเด้อนะครับ แล้วก็หาเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งเนาะมาเลยก็เลยตัดให้น้ำแนวเพิ่มเติมตัวเดียวคือหาสองกับสองเก้าเด้อนะครับย่านพลาดนะครับเลขสามตัวบ่ตัดก็สิเสียดายเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอานะพี่น้องนะครับผู้ใดมักหาสองหรือสองเก้าก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ แต่ว่าเลขที่เอาไปเสี่ยงนี่อีหลีเนี่ยคือหาสองเก้าหาเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับงวดนี้บ่ถึงงวดนี้ได้สิถึงนะครับ
มันมันก็โทษมันศีลคักกะด้อเนาะ
เนาะถึงมาสองงวดซ้อนแล้วนะครับ
ปะโธ่คันโทษมันศีล
งวดนี้เขาบอกว่าเอาให้ได้ซ้ำเนาะอืม
ค่ะ
โทษมันศีลใหญ่อย่างดีพู้นแหม
งวดนี้ แถมฟันกับฟันมันสิใหญ่นะแม่เนาะ
โอ้ยเพิ่นศีลใหญ่
อ้าวงวดนี้พี่น้อง FC รวยทั่วประเทศ
จั่งใดจั่งมา
รวยยกช่องน้ำแม่ไพ่เด้อนะครับ มารวยกับมาเป็นสะพานบุญให้เพราะว่าแม่ไพ่แล้วก็
จั่งใดจั่งมา คนบ่เคยเห็นกันก็มาหากันเนาะวันศีลใหญ่
เนาะแม่เนาะพอแล้วก็ป่วยนะครับก็นี่แหละนั่งอยู่สิแหละนะครับ คุณพ่อเราก็ไปเฮ็ดงานบ่ได้
ตื่น
แม่ไพ่ก็ดูแลสามีเนาะยายเนาะ
ตื่นขึ้นมาก็เว้ากันกับเพิ่นล่ะแหมข้อยอีหมาข้อยฝันคักฝันแหน่ซั้นดอก
อืมๆ ครับ
บัดยามเขาสิชี้บอกอั่นทะเบียนรถนั่นแหมข้อยเสียดายอยู่เดะข้อยแฮ่งปวดท้องแรงปวดเหี่ยวแรง
อืม ทั้งช่องก็อยากเป็นสะพานบุญให้เนาะอยากให้
อืม
ค่ะ
FC นี่ซอยเหลือแม่ไพ่เนาะ
นั่นคันอยากได้อันหนึ่งพะนะ ว่าจั่งซี้ล่ะนั่นคันอยากได้ชี้จั่งซี้ล่ะ
ครับ
ใส่หน้ารถ
บอกบอกคักแหล้วเนาะ
ชี้ใส่หน้ารถเจ้าของเพิ่นนั่นเดะ
อืมเสียดายบ่เห็นนะแม่เนาะ
เสียดายบ่เห็นทะเบียนรถ
เสียดายก็ยังว่าบัดได้ปวดเหี่ยวปวดแล้วหายไปเลยเบิดทั้งรถทั้งคน
อืมเอา ก็สิแม่นเรียกเพิ่นให้แล้วนี่ล่ะเรียกไปเสี่ยงเขาแล้วนี่ล่ะเพราะว่าได้ครบแล้วเนาะ
สิแม่น อืม
ก็คงสิบ่อยากให้หลายตัวล่ะนะครับ
ไปเหี่ยวมาก็เลยเขียนไว้
ก็ให้โชคให้หมานนำแม่ไพ่เด้อนะครับก็มาเรือกับเป็นตุ้ยขอมาเป็นสะพานบุญให้แม่ไพ่เด้อนะครับในงวดนี้
ค่ะ ค่ะ
ฝันว่าปวดเหี่ยวก็ปวดอีหลีนี่แหม
โชคมันมัน ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ